สวัสดีจ้า วันนี้จะพาเด็กๆไปเซเว่น นี่ระหว่างทางเดินไปเอาน้องวินเนอร์เดินดีๆ มีพี่มะนาวก็ไปด้วย
วินเนอร์ดูสิทำไมวินเนอร์ตัวนิดเดียว
ไหน <laughs> เฮ้ยทำไมวินเนอร์ตัวเตี้ย
ตลกอ่ะแม่ถ่ายรูปไว้สิ
<laughs> มันเป็นเงาสะท้อน ไป
ดูขาแม่สั้นนิดเดียวเอง
ไป มามองตัวเองไง
เดียว
แม่เหลือตัวเท่านี้เอง
เดียว
ตัวสั้นนิดเดียวมาแล้ว <laughs> มามาเจ้าของรถเขาอยู่ในนั้นน่ะ จะพาไปเซเว่นนะครับ
โอ้
แม่น้ำท่วมมา
ไปเซเว่นอยู่ตรงไหนนู่นระหว่างทางก็มีลิง ให้ดูเนี่ยลิง
เนี่ยเหรอ
โอ้ยรอแม่ด้วยสิครับ พากันวิ่งทำไมล่ะ นู่นลิงอยู่ข้างหน้าก็มี <coughs> เด็กๆวิ่งนำหน้าเลยนะคะ น้องวินเนอร์วินนารอแม่ด้วย ระวังข้างหน้าจ้าเอ๋เจ้าจ๋อนั่นน่ะ <laughs> วินเนอร์ไปดูมีเจ้าจ๋อด้วย
ไม่กลัว
กลัวไหม
กลัว
เดินได้มันไม่ทำอะไรหรอก อ่ะไปไป ไปแค่นี้ก่อนนะทุกคน
นู่นต้นไม
เดี๋ยว
้
เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ว่าถึงตรงไหน
น้อง
เซเว่นอีกไกลเลยค่ะ